ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆเช้าวันนี้ก็เป็นปิดแท่งวีคนะครับ ของ สัปดาห์ เดือนพฤศจิกนะครับแท่งแรกนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูบิทคอยน์กันก่อนนะครับผมเองยังเพิ่งตื่นนะเมาขี้ตาอยู่ <laughs> โอเคครับผม ก็ตอนนี้นะครับ ใน ชุดของตัว บิทคอยน์ นะ <coughs> ราคาเนี่ยลงมา 61.8 เรียบร้อยแถมนะครับแทงไส้นะครับลงไปที่ 78.6 ที่วางไว้นะครับอันนี้เป็นชุดที่ตีอยู่ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับคิดว่าเป็น A B C X A B C นะครับตัวนี้ก็ บวกลบนะว่า สงสัยตุยๆไม่แน่ใจนะครับว่ามันลงจบแล้วไหมนะครับก็ ยังมีเป้าล่างๆน่าสนใจให้ลงต่อนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวปิดตานิดนึงอ่ะ หน้าตากราฟจะประมาณนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นแท่งถ้าเกิดว่าอีก1ชั่วโมงหน้าเนี่ยปิดอย่างนี้เลยนะครับอยู่ที่ 68,500 ก็จะเป็นแท่งเหมือน hammer นะครับเนี่ยคล้ายๆแท่งนี้นะครับก็ลุ้นเลยนะครับว่าแท่งหน้าเขียว พรุ่งนี้เขียว มะรืนแดงแล้วก็ค่อยๆเขียวนะครับประมาณนี้เนาะก็ลุ้นว่ามันจะกลับตัวนะครับ หรืออย่างน้อยๆนะครับลุ้นว่ามันชะลอการลงแล้วก็มีเด้งขึ้นไปสัก 70,000 ก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นชุดความหวังนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ ตี trend line ไว้นะครับจะมีหลาย trend line นะครับตอนนี้ break trend line ในภาพย่อยนะครับแล้วก็ยังมี trend line ภาพใหญ่ ก็คือแถวสักประมาณ 71,000 72,000 ตรงนี้นะครับ อาจจะวิ่งขึ้นมา test ก่อนนะครับถ้าแท่งพรุ่งนี้ ก็จะอยู่ 71,000 แท่งมะรืนก็จะอยู่ 71,000 71,000 เหมือนเดิมนะโอเค อันนี้ของ Time Frame Day ก็คงคุยกันได้แค่ประมาณนี้แต่มีข้อสังเกตอันหนึ่งนะครับใน Time Frame Day นะก็ Stochastic นะครับก็ใกล้ที่จะจิ้มลงมาในโซน oversold นะครับเพื่อนๆก็เป็น โทษที <laughs> เบอร์เมากีตา Time Frame Day นะยังไม่โซน oversold นะครับจะจิ้มต่ำกว่า50นะครับก็เป็นจังหวะให้เข้าซื้อได้อีกสักจังหวะหนึ่งนะครับเรามาตี trend line ดูอย่างนี้นะครับก็คือ จริงๆแล้วก็ควรที่จะขายออกมาก่อนตั้งแต่แท่งเมื่อวานนะครับอย่างที่ว่าไว้เนาะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดว่า ตรงนี้นะถ้ามันลงมา เข้มๆต่อนะครับ แล้วมันหักหัวขึ้นนะครับ จังหวะหักหัวขึ้น ก็เป็นจังหวะที่จะให้เราเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะก็เป็นชุดในของ Stochastic นะครับ แต่ทีนี้ครับก็ ยังหวั่นใจนะ ไม่รู้ว่ามันจะลงแบบลงมา oversold ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ ว่าจะออกอีท่าไหนนะครับ ตรงนี้นะ ก็มันมีสัญญาณเป็น Divergence เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะ แต่พอยังไม่ลงมา oversold แบบชัดเจนนะครับ ก็ยังลุ้นให้มันเด้งต่อนะครับ ก็ในอีกแท่ง 2 แท่งข้างหน้านะครับ อาจจะมีเด้งขึ้นหรือเปล่า question ไว้ก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นในส่วนของ time frame day นะครับ แต่สัญญาณอื่นไม่ดีนะ อันนี้ต้องเล่าให้ฟังกันก่อนว่า ไม่ดี <laughs> เพราะว่า MACD ก็ไม่ดีไปแล้วนะครับ ก็รอมันพลิกคืนนะครับ ก็อาจจะแดงหรือ ชะลอตัวอยู่สักวัน 2 วัน ถ้าเกิดมีเขียวใหญ่ขึ้นมานะครับ ก็น่าจะเป็นสัญญาณอันดีนะครับ จริงๆพออย่างนี้เนาะ มันก็แท่งพรุ่งนี้มันก็คือวันที่ 5 นะครับ เลือกตั้งอเมริกานะ ก็จะเป็นปัจจัยหลักนะครับ อาจจะมีสวิงนะครับในตัวแท่งนะครับของพรุ่งนี้นะครับ โอเค time frame day จะประมาณนี้นะครับ มาดูใน 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงเนี่ยก็ดูเป็น คลื่นแห่งความหวังนะครับ ตรงนี้นะครับก็ Stochastic นะอยู่ในโซน oversold แล้วก็พลิกกลับขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดมองในมุมนี้นะ Sto เนี่ยมันก็ คล้ายๆนะ เอ๊จังหวะมันเด้งขึ้นมาเป็นขยักนี้หรือเปล่า หรือเป็นขยักตรงนี้ไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะก็ขึ้นกับว่ามีแรงซื้อกลับคืนมาขนาดไหนนะครับ ผมเชื่อว่ามันน่าจะเด้งไปแถวสัก 70,000 ได้อยู่นะครับ ซึ่งพอเปิดตามาตรงนี้นะ เดี๋ยวขอปิดตัวนี้ให้หมดนะครับเนี่ยนะ ยังคิดอยู่ว่านะ มีโอกาสที่มันจะเด้งขึ้นมาชน trend line เส้นบนนะครับ เส้นล่างเนี่ยมันถูกเบรกแล้วนะครับ ของ 1 ชั่วโมงเนี่ย เส้นนี้นะครับ ผมว่ามันเบรกไปแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องขยับเส้นนิดหนึ่งนะ มาประมาณนี้นะครับ ก็มาดู 4 ชั่วโมงกันนะเนี่ย 4 ชั่วโมงก็ แทนที่จะมองตรงนี้ยิงขึ้นนะอันนี้ไม่เป็นจริงแล้วนะครับ เราลบเส้นย่อยๆนะครับ ก็ จะต้องรอตรงนี้นะครับ เส้น 4 ของ 4 ชั่วโมงเนี่ย จะ confirm ขึ้นก็คืออาจจะต้องเนี่ยมาชนแถวๆโซนตรงนี้นะครับ 70,400 นะครับ ก็มีโอกาสนะที่มันจะเด้งขึ้นมาแล้วก็อาจจะเลือกทางอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงแถว trend line นะครับ อันนี้ก็ลุ้นๆนะครับลุ้นๆอยู่ว่าเอ๊ะมันจะขึ้นมาไหม ซึ่งระยะปลอดภัยนะครับก็ตี 3นะครับอย่างที่ว่าไปเนาะตี 3ของวันนี้ก็จะเป็น1เท่าตัวนะครับคิดว่า เดานะครับว่าคลื่นชุดนี้อาจจะลงมาจบแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ confirm เลยนะว่าลงมาจบนะครับ ต้องตีประมาณอย่างนี้นะครับ ขึ้นไปสัก 70,000 นะครับถึงจะมองว่ามันจบแล้วนะครับตัวนี้ก็มีโอกาสชะลูดลงต่อนะครับเป็นคลื่น ชุดถัดมาลงมาได้นะครับ ซึ่งตอนนี้อีก1ชั่วโมงนะ แท่งหน้าตาจะเป็นเหมือนไม้เสียบลูกชิ้นขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ลุ้นๆนะครับเพราะว่า time frame 4ชั่วโมงนะครับมันไดอยู่โซนล่างนะครับแต่ RSI ยังลงมาไม่ได้ถึงจุดที่แบบ oversold จริงๆนะครับก็ เลยเสียวนะครับว่าจะมีชะลูดลงอีกสักหนึ่งจังหวะไหมนะครับตัวนี้นะก็อาจจะเกิด divergence อีกสักดอกหนึ่งนะครับฟึบนะครับตัวนี้ลงต่ำฟึบนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็จัดว่าสวยนะครับตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวรอดูนะรอดูตัว4ชั่วโมงนะครับอาจจะอยู่ในวันนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองสังเกตดู MACD นะครับถ้า MACD เริ่มคอร์สขึ้น ก็น่าจะเป็นสัญญาณอันดีนะว่าทยอยรับกลับมารับของเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้นะก็ ลุ้นๆนะครับว่าให้มันเป็นสัญญาณประมาณตรงนี้นะครับ ขอลองลุ้นกันดูนะครับ ว่ามันจะออกอีท่านี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าหนทางมันยังอีกยาวไกลนะมันอาจจะเบรกแค่ชุดย่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดู1ชั่วโมงกันนะครับ1ชั่วโมงนะครับก็ ตอนนี้เนี่ย ตัว มัน break trend line นะครับ trend line ที่ว่าเนี่ยก็คือ trend line เส้นนี้นะครับนี่นะชุดนี้นะที่เราทำการบ้านไปก็คือมองว่าเป็น A B C นะครับขึ้นไปตรงนี้เป็น X ลงมานี้ A B C ตัวนี้นะพอมองชุดนี้เป็น ชุด A B C นะครับ ก็ เลยตีเป็น trend line เส้นนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ประมาณตี 1ตี 2ตี 3นะครับจริงก็คือปิดแท่งตี 3เนี่ยมันเบรกขึ้นมานะครับ เป็นชุดนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะก็ลุ้นนะครับผมลุ้นเลยนะครับว่ามันจะวิ่งไปชน 70,000 ก่อนนะครับแล้วก็เลือกทางนี้อีกทีหนึ่งนะครับหรือถ้าให้ดีนะ <laughs> แทงทะลุขึ้นไปเลยนะครับแต่เชื่อว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็เราก็ไม่มโนแบบเวอร์ไปนะครับก็อาจจะเด้งขึ้นไปชนนะครับแล้วก็ลงมาเลือกทางตรงนี้ต่อนะครับ ไม่แน่ก็อาจจะหลุด low หรือถ้าไม่หลุด low นะครับก็มาย่อรับแถวสัก 71.8 หรือ 78.6 โซนนี้นะครับสมมุตินะสมมุติไว้ก่อนว่า วันนี้นะครับมันมีแรงซื้อคืนกลับมานะครับแล้วก็ไปชน trend line ได้จริงๆนะครับสัก 70,500 นะครับสมมุตินะถ้าสมมุตินะออกแนวประมาณนี้นะครับ ก็คือวาดเป็นลำขึ้นไปนะปึ๊บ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 สมมุตินะครับ บ่าย 2ประมาณบ่าย 2วันจันทร์เนี่ยเด้งไปสัก 70,000 นะครับแล้วก็เริ่มชะลูดฟึดลงมานะก็มาดักรอแถวแถว 61.8 นะก็คือ 68,600 นะครับ อีกเป้าหนึ่งนะอยู่ 78.6 ก็คือ 68,000 นะครับโซนนี้นะก็เดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะออกอีท่าประมาณนี้หรือเปล่านะครับก็น่าลุ้นนะครับแล้วก็เผื่อมันจะยิงขึ้นต่ออย่างนี้นะครับถ้าเป็นประมาณนี้ก็จัดว่าสวยนะครับแต่ในเรื่องของ timing นะบางทีมันอาจจะไม่ได้ออกท่านี้นะมันอาจจะซิกแซกซิกแซก ขึ้นกับว่า correction ตรงนี้มันออกท่าไม่รู้ท่าไหนแหละนะ อาจจะออกแนวนี้นะครับก็ว่ากันไปนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ แต่ทีนี้นะครับถ้าเกิดมัน break trend line เหมือนเดิมนะถ้า break trend line ข้างบนเราก็กดซื้อนะครับ ก็เป็นสูตรประมาณนี้นะครับตอนนี้นะครับก็1ชั่วโมงนะขึ้นไป overbought เรียบร้อยนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับว่า มันจะมีแรงซื้อ มหาศาลหรือจะสะบัดต่อหรือเปล่านะครับตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ1ชั่วโมงก็พอลุ้นนะอันนี้ผมมองในมุมผมนะก็พอลุ้นได้นะครับอ๋อแล้วก็ลืมนะครับลืมไปนะครับว่าเดี๋ยวเราลองตี เหมือนตีเช็คจบนิดนึงนะครับปึ๊บนะครับตีขึ้นมา 61.8 ของฝั่งบนนะครับจะอยู่ประมาณ 70,000 ตรงนี้แหละนะก็คือถ้า ขึ้นลงตรงชุดนี้จบแล้วนะครับเนี่ยมันจะมาชนตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะมองได้2แง่นะครับว่า A B C X ไม่ใช่ A B C X A B C อันนี้จบหรือเปล่าหรือนะครับจะออกเป็นแนว 1 2 3 4 5 ว้าวนะตัวนี้นะเสียวนะครับก็มีได้2แนวนะครับเนี่ยนะ มี2 scenario นะครับก็เชื่อว่ามันจะไปเลือกทางแนวๆสัก 70,000 นี่แหละนะครับแล้วก็อาจจะมีลงต่อหรือเปล่าเดี๋ยวมันเลือกอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้มันต้องสะบัดให้ขาดใจก่อน <laughs> ก่อนมันจะขึ้นจริงนะครับโอเคของ Bitcoin จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดู Ether นะครับ Ether นี่ลงไปไส้แตกนะครับผมนี่ไส้เกือบแตกแล้ว <laughs> โอเคครับก็ Ether นะครับในชุดของ Time Frame Day นะก็Time Frame Day ของ Ether เนี่ย ก็คล้ายๆกับ Bitcoin นะครับแต่ทีนี้นะครับก็ มันก็เสียวนะครับของ Ether เนี่ยของ Bitcoin มันทรงมันดีนะครับมันขึ้นมานานนะครับ ขึ้นไปอยู่แถวๆ high เดิมนะดูของ Ether เนี่ย ขยักอยู่ด้านล่างนะเพื่อนๆก็มีความเสียวนะครับในมุมผมเนี่ยที่เสียวเนี่ยก็คือ เสียวมันจะลูดลงต่อนะตรงนี้มันแบบขยักขึ้นมันดูแบบพิกลพิกลไงก็ไม่รู้นะครับก็เนี่ย1 2 3 4ตรงเนี้ยมันวัดใจนะว่าลง5บอกว่าหรือ จริงๆตรงนี้ A B C ชุดนี้คือจบตั้งแต่อาจจะตรงนี้นะครับปึ๊ดตรงนี้นะ ตรงนี้ก็คือขึ้นลูปใหม่นะครับแต่มันลงเข้มเกินนะเพื่อนแล้วมันก็ไม่ break high ตรงนี้สักทีนะครับซึ่งมันอึดอัดอึมครึมนะครับก็ลูกนี้นะถ้าขึ้นไปเนี่ยขอให้มันเบรก2,800 850 ขึ้นไปให้ได้แล้วกันนะ อันนี้ก็เป็นชุดความหวังนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ลงมาเนี่ยใน time frame day ลงมาอยู่แถวโซนล่างๆอยู่นะครับ ก็ใกล้ๆ support line แต่ว่า ไม่รู้ว่ามันลงมาถึงไหมนะครับ ก็มีความเสียวนะครับ ทีนี้ก็ตี trend line ขึ้นมานะ trend line เส้นนี้นะครับ ที่เป็น support โซนด้านล่างเนี่ย ชุดนี้นะครับ เมื่อวานลงมาถึงลงมาแย่นะครับ แล้วก็หดแย่หดแย่หดนะครับ ตอนนี้ในชุด day เนี่ยถ้ามองมันก็เป็นแบบหดตัวขึ้นไปนะครับ ก็ต้องลุ้นแท่งหน้านะ อย่าลงมาแล้วนะ หรือลงมา test ทีหนึ่งแล้วก็ปิดเป็นเขียวนะครับ ขอสมมุตินะแท่งนี้นะถ้าปิด 2,450 60 แถวนี้นะครับ แท่งหน้าขอปิดเขียวสัก 2,500 นะครับ จะจัดว่าดีนะ ดูกึ่งๆว่ามีการกลับตัวนะครับ อันนี้แต่แท่งนี้เนี่ยไม่รู้จะ คงจะลุ้นไม่ได้แล้วแหละนะ ว่าให้มันปิดเขียวเนี่ยมันโอ้โหอีก 40 นาทีนะ ไม่น่าจะมีปาฏิหาริย์ <laughs> นะครับ โอเค ในแท่ง day นะ ก็ทรงมันไม่ค่อยดีแหละนะครับ ก็ ตัว Sto ก็ ต่ำ50 นะครับ ก็เดี๋ยวรอมันพลิกฟื้นนะครับ จังหวะตรงนี้นะ ก็ลุ้นนะครับว่ามันเป็นแท่งหน้าตาคล้ายๆพวกนี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลุ้นกันดูอีกทีนะครับว่า มันจะ พลิกกลับตัวขึ้นไปยังไงได้บ้างนะครับอ่ะตรงนี้นะก็ลุ้นนะครับ แต่ทีนี้ของ MACD นะครับ MACD เนี่ยไม่ดีแล้วนะครับ จิ้มต่ำแน่นอนแหละนะครับ เดี๋ยวไปเปิด CDC อ๋อเมื่อวานเปิดไปแล้วเนาะวันนี้มันยังไม่ได้ปิดแท่งนะ พอดีเช้านี้มาอัดคลิปเร็วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานนะอ่ะเอาเป็นว่าของ Ether นะ Time Frame Day ก็ยังคิดเหมือนเดิมนะครับ ยังมีเป้าการลงนะ อยู่ในโซนจริงๆก็ จริงๆผมขอไม่หลุด 2,400 นะ ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้หลุดนะ ก็ถือว่ากำลังดีนะ ลงมาขอแค่ test พอนะครับ อย่าหลุด 2,400 แล้วกันนะครับ เสียวเสียวเสียววาบเลยนะครับ ตัวของ Ether นะ อ่ะ มาดู 4 ชั่วโมงกันนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ ก็เนี่ยนะ พอดูไอ้ support line ตรงที่เราลาก trend line กันมานะครับ ตรงนี้มันก็ต่อสู้นะครับ ก็คือลูดลงมาจริง ๆ นะครับ แล้วก็มีแรงซื้อคืน ลูดลงมา มีแรงซื้อคืน ทั้งหมด 2 2 3 แท่งแล้วนะครับ ที่ลงมา test trend line นะครับ แล้วก็ยังพอจะรับอยู่นะครับ ก็ในชุดย่อยของ 1 ชั่วโมงเนี่ย เอาไม่ใช่ชุดย่อยดิ ในชุดทั้งชุดเลยนะครับ เมื่อกี้ของ Bitcoin นะ มันจะเป็นชุดใน 1 ชั่วโมงครับ แต่ชุดของตัว Ether นะ เป็นชุด 4 ชั่วโมงตอนนี้นะครับ อ่ะ ถ้ามองด้วยสายตาตอนนี้เนี่ย ก็ มัน break trend line แล้วนะเพื่อน แต่ว่าแท่งนี้ดูสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ เบรกไปแล้วเนี่ย มันอาจจะเบรกด้วยขอบของเวลานะครับ มันไม่ได้เบรกด้วยกรอบราคาที่มันเด้งแรงนะครับ ตัวนี้นะก็เด้งนั่นแหละนะ แต่ว่าสุขภาพไม่ค่อยดีนะ แท่งนี้เนี่ยดูแบบเป็นเสี้ยนลงมาเลยนะครับ แท่ง4ชั่วโมงตอนนี้เนี่ย ก็คิดว่านะน่าจะลงต่อนะครับ น่าจะลงแบบเข้มๆต่ออีก 2 แท่งหรือเปล่า ฟึดฟึดนะครับโอ้โหลงไปในโซนนั้นแล้วก็ค่อยเด้งขึ้นไหมอันนี้ต้องลุ้นกันเลยนะครับอ่ะก็ต้องลุ้นกันนะว่าชุดตรงนี้นะครับไอ้ตรงเนี้ยมันขอให้เป็นเหมือนขยักนี้นะครับ ปิดแท่งประมาณนี้แล้วก็ลงมานิดเดียวมา test เส้นสัก 2,420 แล้วเด้งขึ้นนะ <laughs> อันนี้ขออย่างนี้เหอะนะใน time frame 4 ชั่วโมงก็จะลุ้นประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมเป็นนักเทรดสาย long นะตอนนี้มือจะแตกนะครับ ก็เอาเป็นว่าราคาทุนผมมา accumulate อยู่แถวๆโซนตรงกลางนะครับตัวนี้นะก็รู้สึกอึมและอึมครึมนะครับตอนนี้ก็คงยังไม่ได้ถัวอะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมันลงต่อนะครับเดี๋ยวจะได้เก็บไม้ไว้เผื่อไปรอรับแถวตรงนี้นะครับอันนี้ในส่วนของผมเองส่วนตอนนี้นะครับก็ลุ้นนะครับให้มันกลับตัวนะครับถ้าพลิกตัวกลับมาแล้วก็เบรกในราคาของผมเองเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับตัวนี้นะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ4ชั่วโมงก็ลุ้นๆเลยนะครับตัวนี้นะ MACD ก็จีบๆนะครับแล้วก็ตัว Sto เนี่ยพลิกขึ้นนะครับก็ไม่รู้จะเกิด divergence อีกสักดอก2ดอกไหมนะครับก็ตอนนี้ลุ้นใน4ชั่วโมงนะครับว่าให้ดีดขึ้นไปอย่างน้อยๆนะครับขึ้นไปโซนสัก 61.8 ของชุดนี้นะครับก็จะถือว่า safe นะครับ safety นะอยู่ประมาณ 2,600 นะครับโดยประมาณ ก็เดี๋ยวลุ้นกันดูนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูใน1ชั่วโมงกันนะครับอีเทอร์ใน1ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆก็ เดี๋ยวขอ ลบอันนี้ทิ้งนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะ คือ เป็นลายตัวนี้นะครับก็ ไม่ได้ขยับมานานนะครับตัวของอีเทอร์นะครับตอนแรกสุดนะครับ วันก่อนอยู่อย่างนี้นะครับมีเสาขึ้นมาเบรกนะครับก็คิดว่าจบแล้วนะครับเพราะว่าเสานี่มันวิ่งขึ้นมาไม่ถึง 61.8 เนาะมันก็ฟิวนะแปลว่าลงต่อนะครับชุดนี้นะครับก็ เนี่ยครับลงมาตรงนี้มองเป็นมโนนะว่าเป็น A B แล้วก็ C นะครับแต่ว่า <laughs> มีขยักหลายขยักเหลือเกินนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็มีการ breakout นะครับประมาณตี 3เนี่ยก็มีแท่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับก็แท่งเขียวใหญ่นะครับนี่นะแท่งเขียวใหญ่แท่งนี้นะครับแต่ volume น้อยเหลือเกินนะแล้วก็แท่งถัดๆมาเนี่ยค่อนข้างเขียวนะครับตอนนี้ก็ลุ้นนะครับเนี่ยมันก็เหมือนลุ้นว่าตัวมันเนี่ยมา test ตัว trend line เส้นนี้นะครับแล้วก็ ขอนะครับว่าให้มันวิ่งต่อจึ๊ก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 ขึ้นไปนะครับไป test ยอดตรงนี้นะครับ2,500เท่าไหร่นะ80นะครับแล้วก็วิ่งต่อไปสัก 2,600 นิดนึงนะครับแล้วค่อยลูดลงมานะครับจุดเลือกทางขอเป็นตรงนี้เลยนะครับก็รอลุ้นนะครับว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับแล้วก็ ลุ้นต่อนะครับให้มัน ตรงขานี้นะครับให้มันขาวกตรงนี้ให้มันวกมาแค่ตรงสัก 2,500 นะครับก็จะจัดว่าสวยตรงนี้นะแล้วก็ยิงขึ้นนะ แค่คิดก็รวยแล้ว <laughs> นะก็เอาเป็นว่าอันนี้เป็นชุดมโนนะว่ามันถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะดีนะครับแต่ว่าในตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับตัว1ชั่วโมงนะครับก็ขึ้นไป overbought นะครับเชื่อว่าเดี๋ยวสัญญาณมันต้อง cross ลงแหละนะครับเพราะว่าแท่งแดงเนี่ยมันค่อนข้างแดงเข้มนะครับ2แท่งนี้นะรูดลงนะครับก็เดี๋ยวรอดูการฟอร์มตัวของมันอีกทีนะครับว่าตรงเนี้ยมันต่อสู้ยึกยักยึกยักแล้วมันย่อแรงหรือเปล่านะครับ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับในชุดนี้นะแต่ว่าตอนนี้นะก็1ชั่วโมงถ้าเอาแบบ play safe นะครับพูดเหมือนเดิมคลิปก่อนๆนะก็รอให้มันลงมายก low นะครับเนี่ยนะก็คือเหมือนทำเป็นเหมือนลูกขึ้นลูกนี้นะครับเนี่ยนะ ลูกนี้นะครับขึ้นไปนั่นแหละนะชึกชึกชึก หักลงมานะครับแล้วก็ขึ้นสัญญาณแบบเหมือนกึ่งกึ่งยก low นิดนึงนะ ก็จะมีอะไรที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอดูการฟอร์มตัวแหละเชื่อว่าชุดนี้นะเวลามันวิ่งนะครับมันอาจจะวิ่งไปก็วันที่5เลยนะครับเพื่อนก็อาจจะมีสวิงนะครับ ต้องรอลุ้นนะครับตรงนี้อาจจะขึ้นแบบยึกยักยึกยักไปแบบช้าๆรอเวลาแล้วก็ทุบลงแล้วก็ยิงขึ้น เดานะจะประมาณนี้นะครับ ตัวภาพจะกลับมาดีถ้าขึ้นไปเหนือ 2,600 นะครับของอีเทอร์ก็จะมองในมุมมองประมาณนี้นะครับส่วน ทยอยรับเนี่ยก็มือตอนนี้พวกมือผมเริ่มแตกแล้วนะครับเพราะว่าผมไปรับแถว 2,500 แถวนี้นะมาประมาณหนึ่งนะครับเนี่ยราคาเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณ 2,500 ต้นๆนะครับก็ราคาไม่ค่อยดีนะของผมเองนะครับก็ เดี๋ยวรอดูนะไม่คิดว่ามันจะลงมาเยอะนะครับปรากฏว่ามันลงมาเข้มเลยนะครับก็จะมีจุดคัดชัดเจนนะอยู่ที่ประมาณ 2,400 2,300 ปลายๆแล้วกันเนาะ 2,380 ตรงนี้นะครับก็ ลุ้นๆนะครับว่าให้มันเด้งต่อแล้วกันเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับของ Ether ก็วิเคราะห์เหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวรอสโตยกโลนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับก็ แกนเวลาก็จะใกล้เคียงประมาณนี้แหละนะครับเนี่ยลุ้นๆนะลุ้นๆลุ้นๆเด้ง ไปดูแท่ง week กันหน่อยนะครับแหมเช้านี้จะปิด week แล้วไม่วิเคราะห์ week กันเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวปิดตานะครับแล้วมาดูแท่ง week นะครับ แท่ง week นะครับในของ Bitcoin ก่อนนะครับ โอเค แท่ง week ของ Bitcoin นะครับเนี่ยนะครับเพื่อนๆถ้าปิดประมาณราคาตอนนี้นะครับก็เป็นเสี้ยนนะครับเสี้ยนต่ำจากด้านบนนะครับดูไม่ค่อยสวยนะครับแต่ว่าตัวเสี้ยนเนี่ยถ้านะครับมันอยู่ในโซน overbought เนี่ยมันก็เกิดเสี้ยนขึ้นได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ เหนือเสี้ยนยังมีเสี้ยนกว่านะครับก็ต้องรอลุ้นกันดูนะว่าแท่ง week หน้ามันปิดยังไงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเทรนที่มันเป็นพวกขาขึ้นนะครับ ขา โซนประมาณตรงนี้นะครับ อ๋อมีไหมเนี่ยมันมีเสี้ยนตรงไหนไหมเนี่ยอ่ะก็ต้องรอลุ้นนะ ตรงนี้มันไม่มีเสี้ยนให้เรามาดูตามเลยนะครับเอาเป็นว่าเสี้ยนตัวนี้นะครับถ้าปิดเสี้ยนอย่างนี้ถ้าแท่งหน้าปิดแดงเหลือ 64,000 นะครับดูไม่สวยนะครับแต่ว่าถ้าวิ่งต่อมันจะวิ่งต่อได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับในของ Bitcoin นะก็วีคมันขึ้นไป overbought แต่ว่า มันอาจจะมีสะบัดนะครับเนี่ยนะขึ้นไปฟึดนะครับมันก็มียึกยือยึกยือของมันนะครับตรงนี้นะมันยึกยือมา 2-3 แท่งแล้วนะครับก็ถ้ามัน sideway up ไปเรื่อยๆนะครับดึง EMA อะไรขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเป็นรูปถ้วย U-turn นะครับตรงนี้นะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับว่ามีขยักอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับตรงนี้นะก็ยังเป็นหย่อมที่คิดว่ามีโอกาส sideway up ได้ในหลายๆ week นะครับหลัก week ขึ้นไปนะ จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูของ Ether นะ Ether ใน week เนี่ยก็ ตุยๆดูไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนก็ตอนนี้นะก็ลุ้นนะครับว่า ให้มันเป็น โอ้โหลุ้นยากเหลือเกินนะตรงนี้นะมันแดงเข้มมาแล้วแต่ว่าก็ลุ้นนะครับว่าอย่าให้มันลงไปมากกว่านี้นะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเทียบเคียงกับในอดีตแล้วกันเนาะ ถ้าเทียบกับในอดีตเนี่ย ก็จะมีจังหวะคล้ายๆแล้วกันนะเอาแค่พอคล้ายๆเนี่ย ก็จังหวะที่มันพุ่งขึ้นไปแล้ว ไม่มีเลยนะ คือเรียกว่า ดูท่าเนี่ยเหมือนจะลงนะ ตรงนี้นะมันก็ดูไม่เหมือนนะครับเพื่อนตรงนี้ ผมตอนแรกผมว่าเอ๊ะมันคล้ายๆหรือเปล่านะกับหย่อมตรงนี้นะครับปรากฏว่าพอดูกันจริงๆมันไม่เหมือนนะครับตรงนี้เนี่ยแต่ตรงนี้นะมีอันหนึ่งที่แบบน่าสนใจนะครับก็คือตัวนี้นะ trend line ตัวเนี้ย มันเหมือนมา test อ่ะพอมันมา test อย่างนี้นะครับก็ ตอนนี้มันกำลังฟิลนะก็เดี๋ยวรอดูนะ มันก็กึ่งๆเหมือนจะเบรกนิดๆนะครับ ก็ รอดูว่ามันสะสมพลังขึ้นไปอยู่ในโซน overbought ได้ไหมนะครับใน time frame week นะก็จริงๆลุ้นพลิกกลับตัวนะครับตรงนี้เนี่ย ถ้าลุ้นจริงๆเนี่ยคล้ายๆขยักตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นลุ้นเหมือนขยักตรงนี้เนี่ยชุดตรงนี้มันอาจจะลงมาอีกสักดอกหนึ่งนะครับอีก week หนึ่งแล้วก็ค่อยเด้งขึ้นนะครับก็มีโอกาสเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับตรงนี้ก็ลุ้นๆกันเลยนะครับว่าเอ้ยมันจะออกอีท่านั้นหรือเปล่านะครับก็เราลุ้นกันต่อนะ <laughs> ลุ้นยากเหลือเกินแต่ของอีเทอร์นะต้องยอมรับจริงๆว่าสภาพมันดูย่ำแย่นะครับอันนี้ก็บอกกันจริงๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันเลย ท้ายคลิปนะครับขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มเป็นชุดวัดใจแล้วนะครับปิดแท่ง week อาทิตย์นี้นะครับในของ Bitcoin เนี่ยมีโอกาสที่มันจะปรับตัวขึ้นต่อได้อยู่นะครับส่วนของ Ether นะครับก็ยังมองว่า มันต้องพิสูจน์ตัวเองนะขึ้นมาเหนือ 2,600 ให้ได้นะครับตอนนี้ก็มีความอึมครึมนะครับผมเองไป weight พอร์ตอยู่ใน Ether เยอะนะครับก็เลยแบบรู้สึกเซ็งนะครับเซ็งเคร่งจริงๆ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ipitch Studio แล้วก็ช่องในเครือนะ Everyday Trade แล้วก็ PT Computer กันด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้ว